ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่ภูเก็ตถ้าดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนอุบัติเหตุธรรมดานั่นแหละแต่ปรากฏว่าพอมองลึกๆไม่ใช่นะคุณผู้ชมเรื่องของเรื่องมันเกิดการอย่างนี้ก่อนว่ามีรถยนต์เนี่ยขับไปชนรถจักรยานยนต์เนาะ แล้วก็ล้มกลางถนนอันนี้ดูเหมือนอุบัติเหตุแล้วแต่ปรากฏว่าคนที่ขับไปชนเขาอะ อยู่ดีๆอะไปดูทรัพย์สินเขาแล้วก็ไปคว้าไปฉกเอานาฬิกาข้อมือหรูของเหยื่อไปเลยคนเจ็บก็เลยกลายเป็นเหยื่อเพราะว่าถูกเอานาฬิกาไปด้วยนะคะเอาดูเรื่องนี้กันค่ะ ดูแล้วช่วยกันช่วยกันรุมเนี่ยค่ะกล้องหน้ารถยนต์ที่ขับตามหลังมาบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะจะเห็นเลยว่ารถยนต์คันหน้าเนี่ยขับชนรถจักรยานยนต์จนล้มก่อนที่ชายชาวต่างชาติสองคนนะแต่งกายนี่มิดชิดเลยปิดหน้าปิดตาลงจากรถแล้วปรีเข้าไปหาชายที่อยู่ที่ถนนน่ะที่ล้มอยู่อ่ะชักมีดออกมาขู่แล้วเข้าไปแย่งนาฬิกาหรูมูลค่ากว่า สามแสน บาทจากข้อมือผู้เสียหายพอได้ของแล้วก็ขึ้นรถขับหลบหนีไปนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้บริเวณทางไปลายันซอยเจ็ดจังหวัดที่ภูเก็ตนะคะผู้เสียหายก็ให้การว่าคนร้ายเนี่ย พูดภาษาอังกฤษชัดเจนนะก็คาดว่าถ้าไม่ใช่ชาวยุโรปหรือหรือก็เป็นโซนตะวันตกประมาณนี้นะคะและเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะสะกดรอยตามมาตั้งแต่บริเวณตลาดโบ๊ทอเวนิวเชิงทะเลมาแล้ว ถึงอ่ะคือคงดูแล้วก็สังเกตสังกาแล้วว่าเอ้ยคนนี้มีนาฬิกาหรูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบวงจรปิดในพื้นที่และเส้นทางหลบหนีอยู่เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะโอ้อันนี้ถือเป็นเป็นภัยต่อการท่องเที่ยวเลยนะมันเป็นผลลบต่อการท่องเที่ยวมากๆนะคะเราก็ไม่รู้ว่าภูเก็ตมันไม่ได้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะแล้วจริงๆอ่ะคนมีตังค์ไปเที่ยวกันเยอะภูเก็ตอ่ะนะคะถ้าเจอแบบนี้นี่โหความเชื่อมั่นเสียหายค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ